จังหวัดเลยกันบ้างนะครับมีการจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอเอราวัณครบรอบ 30 ปีหนึ่งเดียวของจังหวัดเลยนะครับพร้อมโชว์ 6 ขบวนแห่อย่างยิ่งใหญ่ตระการตานะครับดูภาพกันนะครับงาน 30 ปีตำนานประเพณีบุญบั้งไฟเอราวัณหนึ่งเดียวจังหวัดเลยเพื่อสืบสานประเพณีบุญเดือน 6 ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของอีสานนะฮะโดยเฉพาะอีสานตอนบนเนี่ยนะครับปีนี้จัดอย่างยิ่งใหญ่กว่าทุกปีครับได้เตรียมจัดชุดการแสดงแสงสีเสียงชมพลุดอกไม้ไฟอย่างอลังการตระการตานะครับพร้อมทั้งขบวนแห่บั้งไฟที่สวยงามทั้ง 4 ตำบลขบวนรำเซิงจากชุมชนแล้วก็โรงเรียนรวม 6 ขบวนจากความร่วมมือร่วมใจของประชาชนทั้ง 4 ตำบลนะครับประกอบด้วยตำบลเอราวัณตำบลผาอินแปลงตำบลซับไพรวันตำบลผาสามยอดแล้วก็สถานศึกษาในพื้นที่นะครับขบวนแห่เริ่มเคลื่อนตอนบ่าย2นะครับไปตามถนนสายเอราวัณอุดรธานีสิ้นสุดขบวนที่โรงเรียนบ้านเอราวัณครับ และคุณผู้ชมไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของงานเนี่ยมีคนถ่ายภาพกันเยอะเลยนะฮะก็คือ UFO
อืม
มี UFO ด้วยนี่ฮะ
โอ้
มาร่วมงานนะครับมาร่วมงานแห่เนี่ยนะฮะ มีมนุษย์ต่างดาวขับไปมาสร้างความสนใจให้กับนักท่องเที่ยวอย่างมากนะครับบางคนก็บอกว่าเอ๊ะเป็นไอเดียเก๋นะฮะเป็นไอเดียเก๋นะฮะไอเดียที่เก๋แตกต่างไม่เหมือนใครนะครับเป็นของเทศบาลตำบลผาอินแปลงที่แต่งรถมาร่วมขบวนในงานนะครับซึ่งตัวจาน UFO เนี่ยทำมาจากสุ่มไก่เอามาครอบอีกทีหนึ่งจากนั้นก็สแลนมาหุ้มอีกทีแล้วก็พ่นสีนะครับ
มีคนไหมเนี่ย
แต่ ประเด็นคือ <chuckles> บางคนในโลกออนไลน์ตอนแรกเขาเห็นภาพนี้เขานึกว่ามันเป็นรถ
ค่ะ
ที่มันเป็น นึกว่าเป็นครอบรถยนต์อีกทีนึงหรือเปล่าเดี๋ยวกลัวจะไม่เห็น
อืม ค่ะ
เดี๋ยวกลัวจะแบบ อันตรายขึ้นนะฮะแต่ว่าอันนี้เขาก็ดัดแปลงมาจากสุ่มไก่
อ๋อ
แล้วก็คลุมผ้าอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วก็มีคนอยู่ข้างบนเข้าใจว่าน่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์นะถ้าดูจากภาพ
อ๋อ เออก็ว่าวิ่งเนียนเลยนะ
นะแต่ว่าอันนี้ก็เขาก็มีเจ้าหน้าที่คอยดูเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยนะฮะก็เป็นอีกสีสันอย่างหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับก็มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับจัดขึ้นช่วงค่ำของวันนี้ครับที่สนามกีฬาโรงเรียนบ้านเอราวัณครับพร้อมกับการแสดงบนเวทีแล้วก็จุดพลุดอกไม้ไฟอย่างสวยงามคนก็สนใจมีนักท่องเที่ยวไปเยอะมากนะครับจนที่พักในอำเภอแล้วก็อำเภอใกล้เคียงเนี่ยถูกจองเต็มหมดนะฮะประเพณีบุญบั้งไฟเอราวัณครับเป็นมรดกทางวัฒนธรรมประเพณีที่ชาวอำเภอเอราวัณจัดงานต่อเนื่องยาวนานเป็นประจำทุกปีปีนี้จัดงานทั้งหมด 3 วันครับ 4-6 มิถุนายนยังมีเวลาไปท่องเที่ยวอีกนะฮะสำหรับขบวนแห่บั้งไฟที่ชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับได้แก่เทศบาลตำบลผาอินแปลงครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเป็นของเทศบาลตำบลเอราวัณส่วนประเภทขบวนฟ้อนรำสวยงามรำเซิงอันดับหนึ่งได้แก่โรงเรียนบ้านผาอินแปลงวิทยารองอันดับหนึ่งเป็นของโรงเรียนบ้านเอราวัณครับ